สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ คลิปนี้ปังมีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟัง พอดีปังเห็นฝันว่ามีคนคลอดลูก ก็เลยอยากเอามาเล่าให้ฟัง ก็ ยังไม่เห็นฝันดีๆนะ แบบเด็ดๆแบบป้ายแดงนะวันนี้นะยังไม่เจอเลย ก็ก่อนเล่าฝันขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะปังขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวเนาะ เสียงแหบหน่อยเนาะปังยังไม่ได้นอนนะคะ ก็เริ่มจากฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันวันที่1พฤศจิกายน ฝันว่าคลอดลูกแฝด6คน ผู้หญิง4ผู้ชาย2เขาว่าฝันว่าคลอดลูกเนี่ยแม่น ก็ถ้าตีตรงๆก็642หญิง4ชาย2หญิงบางก็ไม่รู้ว่าตีเป็นเลขอะไร ผู้ชายตีเป็นเลขอะไร ผู้หญิง4ผู้ชาย6ไหม42ก็มีคนฝันเยอะอยู่นะคะ ที่เห็นเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝัน วันที่1พฤศจิกา แม่ฝันว่าปลวกขึ้นเต็มบ้าน บ้านเลขที่39หมู่5ต่อมาผู้หญิงฝันว่าฝันวันนี้นะ เขาบอกว่าเขากำลังท้องอยู่นะคะ ฝันว่าสามีเก็บตังค์ได้และเอามาให้ เราก็รีบดูเลขท้ายก่อนเลย เขาบอกว่าเป็นตัวสีดำชัดมาก เลข478แต่บางเห็นฝันของคนเนี้ย ส่วนมากเขาจะ ออกรายวันอยู่ แต่ไม่รู้จะออกหวยรัฐบาลไหมนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้เหมือนกันนะคะ วันที่1พฤศจิกา ฝันว่ารถหายทะเบียน532จริงๆ ถ้าฝันเกี่ยวกับรถหายนะมันมีเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยมาเอามาเล่าเพราะว่ามาเห็นว่า คือเขาฝันวันหวยออก แล้วมันเป็นตัวเลขที่แบบว่าเราชอบก็เลยเอามาเล่าเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่1ฝันว่าไปซื้อหน่อไม้25บาท แล้วนับเหรียญให้แม่ค้า แล้วก็ย้ำบอกกับแม่ค้าว่าเอาแค่25บาทนะ เงินมีแค่นี้ แม่ค้าใส่ถุงให้แล้วก็แถมปลาช่อนให้อีกหลายตัว อันนี้ก็เฉยๆนะ ต่อมา ผู้หญิงฝันวันนี้เหมือนกันนะคะ ฝันว่าพ่อกับแม่พาน้องชายไปจัดฟันสีฟ้าสวยมาก เราน้อยใจ พ่อกับแม่ มากที่เราขอแล้วไม่ให้ เราเลยขี่รถเครื่องออกมาจากบ้าน ขับรถหลุดโค้งตกน้ำ เราก็ฝืนขับลุยน้ำลุยโคลนอยู่พักใหญ่ จนมีคนมาช่วย กังวลมากรถประกันพรบขาด กลัวไม่มีเงินซ่อมรถ มีผู้ชายคนหนึ่งบอกซ่อมไม่แพงหรอก 2,000 กว่าบาท เราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจากกระเป๋า ปรากฏว่าโทรศัพท์ของตัวเองหาย โดนแอบเปลี่ยนมาเป็นเครื่องใครก็ไม่รู้มาแทน เราโมโหโวยวายว่าใครแอบมาเปลี่ยน เลขท้ายเบอร์โทรนะคะ 1332 ส่วนทะเบียนรถ 135 เขาบอกว่ารถไฟไหม้รถตกน้ำก็คือฝันแม่น บางคนฝันว่ารถหายก็ฝันแม่นก็แล้วแต่ว่าคนคนนั้นฝันแม่นไหม บางคนฝันต้องตาม 3 งวด 4 งวด 5 งวดก็มีเนาะ <coughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเหมือนทุกครั้งนะคะ ก็วันนี้วันหวยออกแล้ว ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ สวัสดีค่ะ